วันนี้วันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2567 น้องวาวาตื่นแล้วจ้า น้องวาวาตื่นแล้วจ้า หาวดงๆ แล้วจ้า ยามมื้อเช้าจ้า